รายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโกสัมพีนคร
นายอนุชา คำภาบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโกสัมพีนคร ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง จัดการศึกษาดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จำนวน สอง โครงการ เป้าหมาย สี่สิบ คน ผลที่ได้รับ สี่สิบสาม คน การศึกษาเพื่อเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน สอง โครงการ เป้าหมาย สิบสอง คน ผลที่ได้รับ สี่สิบห้า คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จำนวน สอง โครงการ เป้าหมาย ยี่สิบสี่ คน ผลที่ได้รับ ห้าสิบห้า คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน จัดโครงการ สาม รูปแบบ ดังนี้ การศึกษาแบบชั้นเรียนจำนวน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมาย สามสิบสี่ คน ผลที่ได้รับ ห้าสิบเจ็ด คน การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เป้าหมาย ห้าสิบเจ็ด คน ผลที่ได้รับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน การศึกษาอาชีพ หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ เป้าหมาย สิบเอ็ด คน ผลที่ได้รับ สิบสอง คน งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จำนวน สิบ โครงการ เป้าหมายผู้เรียน ห้าร้อยยี่สิบเก้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามสิบแปด คน รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบเจ็ด คน ผลที่ได้รับ ผู้เรียน เจ็ดร้อยสิบแปด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามสิบแปด คน รวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้าสิบหก คน งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต การพัฒนาและเสริมสร้างความรู้ให้กับทุกคน ภายใต้แนวคิด Lifelong Learning หรือการเรียนรู้ตลอดชีวิต แนวคิดนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะแค่ในสถานศึกษาหรือห้องเรียน แต่เป็นการเรียนรู้ที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ ทุกเวลา และทุกวัย ซึ่งเป็นการพัฒนาทักษะความสามารถของเราให้ดีขึ้นและต่อเนื่องไปจนตลอดชีวิต การเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่เพียงแค่เกี่ยวกับการศึกษา แต่ยังเกี่ยวข้องกับการพัฒนาทักษะใหม่ๆ การเสริมสร้างความรู้ใหม่ๆ และการเรียนรู้จากประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน จึงไม่เพียงแต่ทำให้เรามีความสามารถมากขึ้น แต่ยังช่วยให้เรามีความสุข และพร้อมรับมือกับความท้าทายในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในทุกวันนี้ ในบริบทนี้ สกรระดับอำเภอโกสัมพีนคร ร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอโกสัมพีนคร ได้จัดทำโครงการหลาย ๆ โครงการ ที่มีเป้าหมายสำคัญในการส่งเสริม และสร้างโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับประชาชนทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเด็ก เยาวชน หรือผู้สูงอายุ เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้และพัฒนาทักษะต่าง ๆ ได้อย่างเสมอภาคและทั่วถึง โครงการส่งเสริมการอ่านสร้างสรรค์ปันสุขให้น้อง ซึ่งเป็นโครงการที่มุ่งเน้นการกระตุ้นให้เด็ก ๆ และเยาวชนในชุมชนรักการอ่านและพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตั้งแต่ในวัยเด็ก ภายใต้โครงการนี้จะจัดกิจกรรมการอ่านหนังสือร่วมกับเด็ก ๆ เช่น การอ่านนิทาน การเล่นเกมที่กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ หรือการจัดกิจกรรมที่เด็ก ๆ สามารถมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์เนื้อหาการเรียนรู้ร่วมกับผู้อื่นได้ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างทักษะที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการฟัง การพูด หรือการคิดเชิงสร้างสรรค์ โครงการบ้านหนังสือชุมชน ซึ่งเป็นโครงการที่สร้างแหล่งเรียนรู้ที่เข้าถึงได้ง่ายในชุมชน โดยการตั้งห้องสมุดเล็ก ๆ ในพื้นที่ชุมชน เพื่อให้ผู้คนทุกวัยสามารถเข้าถึงหนังสือและแหล่งข้อมูลการเรียนรู้ได้อย่างสะดวก และไม่ต้องเดินทางไปยังห้องสมุดหลักในเมือง สุดท้ายคือโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการการเรียนรู้ในพื้นที่ที่ห่างไกลหรือไม่มีแหล่งเรียนรู้ใกล้เคียง โดยเฉพาะในพื้นที่ตลาดที่มีคนหลายกลุ่มเข้ามาจับจ่ายใช้สอย โครงการนี้ทำให้เราสามารถนำห้องสมุดเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่เหล่านั้น เช่น ตลาดนัดหรือหมู่บ้านห่างไกล เพื่อให้คนในพื้นที่นั้นได้มีโอกาสเข้าถึงหนังสือสื่อการเรียนรู้ต่างๆ อย่างเท่าเทียม การจัดกิจกรรมในตลาดหรือชุมชนที่ห่างไกล ทำให้ประชาชนที่อาจไม่มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเรียนรู้หลักๆ สามารถใช้เวลาในการเรียนรู้ขณะเดียวกับการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน เช่น การซื้อของ หรือการทำงานต่างๆ ผลงานโดดเด่น ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้ที่มีผลงานวิถีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สาขาการส่งเสริมการเรียนรู้นววิถีท้องถิ่นและชุมชน เพื่อสร้างจิตสำนึกรักและภูมิใจในท้องถิ่นและชุมชน ประเภทสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกำแพงเพชร และได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรมระดับคุณธรรมต้นแบบ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มอบโดยคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ